วิลลี่แหนมเนืองนะครับมี 2 สาขานะครับสาขาแรกอยู่ที่ประชาสงเคราะห์ 26 นะครับแล้วก็สาขาที่ 2 อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ศรีวราณที่แห่งนี้นะครับสามารถสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน Food Delivery ได้ทุกแอปเลยนะครับหรือจะเป็นที่ 0956369636 สามารถจองที่นั่งหรือสั่งอาหารได้ครับผมเมนูปากหม้อยวนปากหม้อยวนเนี่ยเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าใครที่ไปสกลนครเนี่ยต้องไปโดนให้ได้เลยคนเวียดนามเนี่ยเขาจะเอาหมูครับหมูสับมาบดแล้วก็หมักกับเครื่องเทศแล้วก็จะเอาเป็นแบบนี้ครับเป็นก้อนกลมๆเนี่ยไปย่างกับเตาถ่าน แล้วก็จะกินคู่กับผักกับน้ำจิ้มแบบนี้
อ๋อ ครับ
เมนูนี้เนี่ยเลยเป็นเมนู signature ที่ผมดึงขึ้นมาเป็นเมนูพระเอกของร้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการไทยนิยมชมอร่อยนะครับออกทางเพจของไทยนิยมของเรานะครับและขอแนะนำน้องชายผมครับเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ นะครับ
วิลลี่แหนมเนือง
วิลลี่แหนมเนือง
อืม
นะครับคุณพงษ์พัฒน์
ประดับมีวิสิต
ประดับวีวิสิตนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สั้นๆว่าคุณท็อปนะครับ
ใช่ครับ
คุณท็อป
คุณท็อปนี่ จะบอกว่าหน้าตาดีตอนนั้นผมเริ่มเป็นพระเอกหนัง
ผม
นะครับเป็นดารา
ผมใช้คำว่าหล่อทะลุจอ
หล่อจริง
ขอบคุณมากครับ
อืมใช่ใช่
หล่อเพราะอะไรไหมเพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งเวียดนามแบบนี้ก็ได้นะ
อ
ครับ
เพราะว่าอากง
าครับครับ
ถ้าผมอ่ะอากงผมเนี่ยมาจากซูเถามาจากเมืองจีน
ครับ
ครับ
อืม
นะครับอากงคุณมาจาก
น่าจะมาจากดานังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ก็คือเป็นชาวเวียดนามจริงๆ
ใช่ครับ
เวียดนามกลางดานังเว้
แล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทย
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเรียกอากงว่าอะไรเรียกอากงว่า
นะครับผม
เรียกว่าองค์ครับ
องค์อาออกเสียงคล้ายๆกัน
องค์ ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดอาม่าก็จะเรียกว่าบ่า
บา
ใช่ครับ
อ๋อครับครับครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าพูดถึงอาหารเวียดนามนะครับเราก็ต้องนึกถึงเฝอ
ครับ
แน่นอน
นึกถึงแหนมเนือง
อืม
ครับ
ตอนนี้เรานั่งอยู่วิลลี่แหนมเนืองสาขา
ทาวน์อินทาวน์ครับผม เป็นสาขาที่2นะครับสาขาแรกจะอยู่ที่ปากซอยประชาสงเคราะห์26สาขานั้นเปิดมาประมาณ8ปีแล้วสาขานี้ได้4ปีแล้วครับผม
4 ปีแล้วนะมาอยู่ที่ตรงนี้นะนอกเหนือจากอาหารต่างๆที่เราเห็นอยู่บริเวณด้านหน้าแล้วขอมาเริ่มต้นด้วยเมนูนี้ครับ
ครับ
เมนูนี้เป็นไงครับคุณท็อปแนะนำหน่อยครับ
เมนูนี้ เมนูนี้หากเราไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามครับเราจะเห็นกันแบบทั่วไปเลยเมนูนี้คือน้ำอ้อยส้มจี๊ด
ครับ
น้ำอ้อยส้มจี๊ด
น้ำอ้อยส้มจี๊ด
นี่
ใช่ครับ
ยังไม่ต้องดื่มนะแค่เห็น setting แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
ชื่นใจดู
ครับผม
ครับครับ
setting เนี่ยดู setting นี่ก่อน
ตัวนี้วิธีการทานก็คือเราจะเป็น รินน้ำอ้อยเนี่ยใส่แก้วก่อนเสร็จแล้วคราวนี้เราจะ
ครับ
อะ
บีบส้มจี๊ดตาม
อ้าวลอง
แล้วก็
โอเค
ดูครับลองดูครับ
ลองชิมดูบางคนแบบชอบแบบ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย
ลินน้ำอ้อย
ดื่มน้ำ
ใช่ครับ
นะครับ
อ้อยก่อนเลย
น้ำอ้อยใส่แก้ว
ใช่ครับ
ใส่ตรงนี้ก่อน
ก่อน
ครับ
น้ำอ้อยก่อนโอเค
ครับผม
จากนั้นบีบส้มจี๊ดใส่
ปื๊ด
อ่า
ครับ
แต่ก่อนบีบส้มผมอยากรู้แบบรสน้ำอ้อยนิดนึงก่อน
ครับได้เลยครับ
นะครับ
เออครับ
ส้มจี๊ด
อันนี้ต้องบีบไหมต้องบีบ
บีบบีบบีบครับบีบ
ต้องบีบนะคุณ
เป็น
ครับ
เนี่ย
เอกลักษณ์ของเขานะครับ
ใช่ครับ
บีบอย่างเงี้ย
ตัวนี้แล้วก็คนนิดนึงครับมันจะ
นี่
เพิ่มความสดชื่นเข้าไปให้
Welcome drink Welcome drink นะครับ
เพิ่มครับ
เหมาะสำหรับหน้าร้อน summer
คุณก็แบบจิบนิดนึงก่อนว่าเฮ้ยคุณว่าความเปรี้ยวพอยัง
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ปื๊ดมา
เชื่อไหม เอ๊ะอันนี้ที่สกลนครมีไหม
สกลนครไม่มีครับ
ใช่คือผมมันเป็นแฟน วิลลี่แหนมเนืองที่สกลนคร
ครับ
คือผมเรียนตามตรงน้องก๊อฟไปทานมาหลายครั้ง
อืม ยัง
ครับ
ทุกครั้งไปสกลนคร
ไม่เจอ ครับ
ก็ผมไม่เคยกินมาก่อนนะ
ยังไม่เจอน้ำอ้อยส้มจี๊ดนะ
อันนี้นี่สูตรจากใครก่อนรุ่นคุณ
ครับ ผมเป็นคนเอามาเพราะว่าตอนที่ไปเที่ยวอยู่ที่เวียดนามเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยกินน้ำอ้อยส้มจี๊ดแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่นจังเลย
ครับ อ๋อคนเวียดนามเขา
นะ
ใช่ครับ
ทานน้ำอ้อยกับส้ม
ชื่นใจ
คือเหมือน
จี๊ด
เมนูนี้คือเหมือนกับว่าเป็นเหมือนสตรีตฟูดอะครับ
อ่
เป็นเครื่องดื่
อืม
า
มแบบที่เราสามารถเห็นได้ทั่วไปเหมือนประเทศไทยอาจจะเป็นแบบรถเข็นที่เป็นกาแฟโบราณอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยแบบเฮ้ยลองเอา
เฮ้ย
เฮ้ยสดชื่น
นี้มาดู
ไม่น่า
สดชื่น
สดชื่นจริงคุณ
เชื่อ ไม่น่า
อาใช่
สดชื่นจริง
เชื่อ
ใช่ครับ
สดชื่นจริงอืม
แล้วก็เอามาทำเป็นเมนูอยู่ที่ร้าน
เพราะว่ามีพอมีหยดของน้ำส้มจี๊ดเข้าไปเนี่ยมันเพิ่มความสดใส
นะ
อืม
ซาบซ่านะ
เออ
ครับ
ชื่นใจขึ้นมาทันที
มันเข้ากัน
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะนี่เป็นครั้งแรกผมเลยที่ได้ทานแบบน้ำอ้อยกับส้มจี๊ด
ครับ
ส้มจี๊ดนี่ก็แบบลูกชิ้นหนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
น่ารักมากครับ
เอามาจากไหนก่อน
มาจากจันทบุรีครับ
อืม
อ๋อ
จันทบุรีดูดิ
ใช่ใช่ครับ
เดินทางมาไกลนะเนี่ย
คือเขาก็ต้องเลือกคือเขาต้องเลือกให้แบบ
ลูกใหญ่แล้วก็เป็นที่สำคัญต้องเป็นแบบปลอดสารด้วยครับ
ลูก อันนี้คือลูกใหญ่ของส้มจี๊ดแล้วนะผมจะบอกคุณให้นะแล้วก็เนื้อน้ำต้องมีเยอะ
ครับ ใช่ครับ
มันถึงจะสามารถเอามาทำเมนูอย่างนี้ได้
อืม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่
โอ้โหรสชาติดีมากผืมเชื่อ
ป๊ด
ว่าเป็นเครื่องดื่ม
ว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เคยลองรับประทานอันนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่ม
ใช่ครับ
ที่คุณควรอย่างยิ่งที่ต้องลองรับประทาน
นี่ผมเองก็ครั้งแรกครับครับ
เหมาะสำหรับ summer นะครับ
ใช่ครับ
เริ่มต้นอะไรดี
อืม
โอเคเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยครับเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูเรียกว่าเป็นเมนูพระเอกของร้านเลย
ครับ
เมนูนี้ใช่ครับ
signature แหนมเนืองเนี่ย
เมนูนี้เรียกว่าเมนูจ๋ายอครับ
จ๋าหยอ
หาอยู่
จ๋ายอคือ
ขายอยู่
อืม
จ๋ายอเนี่ยเป็นแหนมเนืองสูตรโบราณที่ต่างจากตัวธรรมดาตรงที่1จะหอมเครื่องเทศมากกว่า2 รสชาติจัดกว่าหอมเครื่องเทศเผ็ดพริกไทยแล้วก็ที่สำคัญไม่มีแป้งไม่มีมันผสม
อืม
แต่ว่าจะไม่แห้งจนเกินไปเพราะว่าเราใช้ส่วนของสันคอในการทำตัวนี้ทำไมถึงเป็น signature ของที่ร้านด้วยเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับตอนแรกเนี่ยที่ทำสาขาแรกอยู่เนี่ย เราก็ตั้งว่าวิลลี่แหนมเนืองทุกคนเข้าใจว่าอ๋อมาวิลลี่แหนมเนืองต้องมากินแหนมเนือง
ครับ อืม
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะขยายสาขา2เราจะหาความแตกต่างเราจะหาจุดเด่นของร้านเราได้ยังไง
ครับ
ไม่งั้นเราก็จะเหมือนกับร้านอาหารเวียดนามทั่วๆไปที่แบบว่าใครไปกินปุ๊บก็จะมีแค่แหนมเนืองมีเฝอมีขนมเบื้องแบบนี้
อ่า
เราก็เลยมานั่งคิดอยู่นานว่าเอ๊ะ
ครับ
เมนูไหนที่จะเป็นเมนูชูเราก็เปิดเมนูของที่ร้าน
ครับ
อ๋อมีจ๋ายอ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็องค์เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเมนูนี้เนี่ยมันเป็นแหนมเนืองแบบสูตรโบราณเลยนะ
อืม
ผมก็เลยเล่าถามว่ามันต่างจากธรรมดายังไงคือสมัยก่อนเนี่ย คนเวียดนามเนี่ยเขาจะเอาหมูครับหมูสับมาบดแล้วก็หมักกับเครื่องเทศแล้วก็จะเอาเป็นแบบนี้ครับเป็นก้อนกลมๆเนี่ยไปย่างกับเตาถ่าน แล้วก็จะกินคู่กับผักกับน้ำจิ้มแบบนี้
อ๋อ ครับ
เมนูนี้เนี่ยเลยเป็นเมนู signature ที่ผมดึงขึ้นมาเป็นเมนูพระเอกของร้าน
อืม
คือเรียกได้ว่าไปหากินที่อื่นไม่มี
แสดงว่าต้องมีสูตรพิเศษในการหมักของวิลลี่แหนมเนือง
นอกจากร้านผมร้านเดียว ใช่ครับเป็นสูตรของคุณตาเลย ของอากงของแม่แล้วก็มาปรับสูตรให้มันเข้ากับรสชาติของคนไทยอีกทีนึง
อ๋อ ครับครับ
ใช่ครับ
อันนี้แค่แบบเมนูแรกนะครับที่ให้คุณได้เห็นคำว่าจ๋ายอมาเมนูที่2ครับ
เมนูแรก เมนูที่2เนี่ยผมอยากจะโชว์ความเป็นสกลนคร
ครับ
ก็คือจะเป็นเมนูตัวนี้ครับเมนูปากหม้อยวนปากหม้อยวนเนี่ยเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าใครที่ไปสกลนครเนี่ยต้องไปโดนให้ได้เลย
อืม
เมนู ปากหม้อตัวนี้วิธีการทานก็คือเราจะทานคู่กับหอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มตัวนี้ครับ
อืม
ครับแล้วก็จุดเด่นของจุด
หอมเจียวนะเนี่ยนะหอมเจียว
ครับ
กับน้ำจิ้มตัวนี้ครับ
จุดเด่นของปากหม้อของที่ร้านวิลลี่แหนมเนืองคือ1แป้งจะบางครับแป้งบางเหนียวแล้วก็ไส้เนี่ยจะแน่น
ครับ
จะหอมไส้แล้วก็ไส้เนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นครับ
อืม
ทานคู่กับน้ำจิ้มแล้วก็หอมเจียวตัวนี้นะครับ
ครับ อ่า
ลองดูครับ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องบินไปไกลถึงสกลนครมีให้ทานที่วิลลี่แหนมเนืองเลยครับ
นี่ ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเมนูต้นตำรับจากวิลลี่แหนมเนืองสกลนคร
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้คุณไม่ต้องไป
อืม
ขอบคุณมากครับ
ไกล ถึงที่สกลนครในกรุงเทพก็มี2สาขาเนาะหรือนี้ก็สั่งแบบทานที่บ้านอะไรอย่างนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
หมูยอนี่ก็มาจาก
สกลนครเช่นกันครับ
สกลนครนะครับเวลาคุณทานเนี่ยคุณต้องทานคู่กัน
นี่ ด้วยสายตาผมเนี่ยไอ้ความบางเจี๊ยบของแป้งเนี่ยนะฮะแล้วมันดูความนุ่มหนึบเหนียวซึ่งเห็นจากสายตานี่ก็สังเกตบอกได้แล้ว
นะครับ ครับ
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 นี่เป็นเสน่ห์มากๆ
เนี่ยและอย่างที่คุณท็อปบอกนะครับว่าคุณจะมาทานอย่างนั้นไม่ได้คุณต้องมีอันนี้นะคุณท็อปเชิญ
ใช่ครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
นี่ขอบพระคุณครับ
โทษครับ
สบายครับพี่ท็อป
น้ำจิ้ม
มากครับ
โอเค
ของเขาก็ไม่ธรรมดาเดี๋ยวคุณลองดูคือ
ได้เลย
ขอบคุณมากครับ
น้ำจิ้มของเขาเนี่ยก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบที่
สี สีสวยจริง
เป็นอีกรสชาติหนึ่งอะที่ทีเด็ดนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับ
ๆสีสวยจริงๆครับ
นี่ลองดู
หอมกรอบ ฉุยขึ้นจมูกเลย
อืม
สุดยอด
เนี่ย เข้ากัน เนี่ยคำเดียวเลยคุณแล้วเวลาอย่างที่บอกเขาทานคู่กันกับแหนมเนืองเนาะแล้วก็กับผักกับอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้แบบ
ครับ
หมูยอหอมเจียว
คุณอิ่มและสุขภาพดี
ใช่ครับ
อาหารเวียดนามเนี่ยคือทานแล้วสุขภาพดีที่คุณท็อปบอกเพราะว่าผัก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ หมูยอเนื้อหมูสับอะไรที่อยู่ข้างในคือมันเต็มไปด้วยแบบอาหารสุขภาพ
คือถ้าไม่อร่อยจริงๆเนี่ยจะหาจังหวะยากมากที่ปากพิธีกร3คนจะไม่ว่างพร้อมกัน
ดูดิ
<laughs> ครับ
ปกติจะต้องมีคนส่งเสียงอย่างน้อย1คน
ครับ
อร่อยอันนี้เมนูนี้เรียกว่า
ปากหม้อยวนครับ
ปากหม้อยวน
ปากหม้อยวน
ใช่ครับ
สกลนคร
สุดท้ายก็อยากจะเป็นเฝอเนื้อโคขุนพลยังคำส่วนน่องลาย
เนื้อน่องลาย
ความพิเศษของเมนูนี้ก็คือ1น้ำซุปเนี่ยเราตุ๋นเนื้อโคขุนตัวนี้ส่วนน่องลายตัวนี้7ชั่วโมงด้วยเตาถ่าน
7 ชั่วโมงเตา
7 ชั่วโมง
7
ถ่าน
ด้วยเตา
ชั่วโมงนะ
7 ชั่วโมง
ถ่าน
เวลาเราตุ๋นเสร็จแล้วเนี่ยตุ๋นวันนี้ถึงได้ขายวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ข้ามคืนเลยครับ
ตุ๋นวันนี้ขายพรุ่งนี้
เรียก แต่ว่าความหอมความ
อืม
เข้มข้นของน้ำซุปเนี่ยอยากให้ลองชิมดูก่อนครับ
อืม
อื
ผมตักให้ครับ
ขอบคุณ
ม
เชิญคุณ
มากครับ
ครับขอบคุณครับได้เลยโอเค
จิ๊บเชิญ
ลายมันสวยมากเลยอะ
แล้วก็ในนี้จะมีเอ็นด้วยครับเอ็นหมูเอ็นเนื้อวัวด้วย
และเอ็น นี่
ซึ่ง
โทษนะอันนี้คือไม่ใช่เป็นหมูบ้างเป็นเอ็นเนื้อวัว
โอ้โห
เป็นเอ็นเนื้อวัวครับ
ใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้เป็นเอ็นเนื้อวัวนะ
ลายสวยจริงครับ
คือไม่มีหมูมาเกี่ยวข้อง
ไม่มีหมูเลยครับ
นะครับอันนี้คือเป็นเฝอ
อืม
เฝอเนื้อน่องแก้วโพนยางคำ
อื
นี่
คือ
เฝอเนื้อน่องแก้วโพนยางคำคือโพนยางคำนี่เขา
ม
เป๊ะ
ดังเรื่องของเนื้อวัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะใครก็รู้จัก
ดังทั่วประเทศ
คือเรียกได้ว่าเนื้อน่องแก้วเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่4เส้นก็คือขาหน้ากับขาหลังครับ
โคนยางคำ
โอเค
ใช่ครับ
โอ้เป็นความรู้
เนี่ย คุณเนี่ยจะทำแบบร้านอาหารคุณต้องรู้ลึกซึ้งไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคุณจะมาแบบโอ้โหไม่รู้เลยไม่นะคุณลำนะคุณงอก
<laughs>
อันนี้คือดีใช่ป่ะสุดยอดไปเลยนะ
จริง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เนื้อโพนยางคำที่จังหวัดอะไร
สกลนครครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย
สกลนคร
อร่อยจริง
จริงๆแล้วเราสามารถหาเนื้อได้จากทั่วไปโคราชก็ได้ที่ไหนก็ได้แต่ว่าอยู่สกลนครเรามีของดีเราต้องโชว์ให้คนเห็น
คือคุณเป็นคนสกลนครไงเพราะว่าอย่างวิลลี่แหนมเนืองต้องถือว่าสกลนคร
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็เอาอัตลักษณ์ความเป็นสกลนคร
สายตรง
ถูกต้องครับ
นะครับสายตรง
อืม
มาให้ฝากร้านหน่อยครับคุณท็อปครับ
ครับวิลลี่แหนมเนืองนะครับมี2สาขานะครับสาขาแรกอยู่ที่ประชาสงเคราะห์26นะครับแล้วก็สาขาที่2อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ศรีวราณที่แห่งนี้นะครับสามารถสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน Food Delivery ได้ทุกแอปเลยนะครับหรือจะเป็นที่ 0956369636 สามารถจองที่นั่งหรือสั่งอาหารได้ครับผม
และไทยนิยมชมอร่อยตอนนี้นะครับวิลลี่แหนมเนืองนะครับวันนี้ผมคุณจิ๊บคุณตือและคุณท็อปลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้พวกเราทั้งหมดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ